ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้ครับที่เอาไก่ย่างให้หมาข้างทางนะครับ แต่ก็หิวครับ ผมจอด ชีนะครับ พอดีเห็นตะเกาะสองตัวที่จริงมีสามตัวอีกตัวหนึ่งไม่กล้าเข้ามาครับเมื่อกี้ผมให้ไก่ไปแล้วครับนี่ผมจะลองให้ข้าวเหนียวกับไก่ด้วยครับนะดู ตอนแรกไม่คุ้นดอกไปดูคลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับอันนี้คลิปต่อเนื่องนะครับนี่ครับเป็นป่านะครับนี่ เป็นป่านะครับป่าอ้อยผมจะไปโรงงานน้ำตาลครับไปเรื่องของเรื่องผม จะไปนิคมนะครับ ผมมาจาก ทางถนนสองหก สงสารตะเกาะ ผม ย้ำก่อนนะครับนิสัยผมเป็นนี่แหละครับ ผมชอบช่วยแบบนี้แหละครับ นะ ตะเกาะก็หิวแหละ มันต้องเข้าใจนะครับอันนี้อยู่ในป่านะครับดูอยู่ข้างทางป่ามาเนี่ยเด้อผมจะ คลุกข้าวเหนียวก็ไก่ให้กิน เมื่อกี้ก็ให้ไก่ไปแล้วครับ เอา แบ่งๆกันกินเด้อ กลัวมันจะไม่กินนะไม่ใช่หรอก นั่นตะเกาะหิวเด้ เอาจะลองให้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ไก่ดูจะกินไหม ข้าวเหนียวก็ไก่ เอา ไม่ต้องแย่งกันเด้อ อ่ะ อ่ะ กินข้าวเหนียวได้นะเอานี่ ตะเกาะไม่กล้าอีกตัวหนึ่งต้องให้ในถุงนี้นี่นี่ไม่ต้องแย่งกันนี่ ฮะ อันนี้นี่นี่ อ่ะ นี่ตะเกาะมันสองตัว เขาเดี๋ยวจะกินข้าวเหนียวไหม ไม่กินเห็นไหมล่ะเมื่อกี้ก็ให้ไก่แล้วเด้อ โอเคครับนี่ครับ ก็ช่วยเขาแล้วครับ เขาก็มีชีวิตมันเองนะครับเพียงแต่ว่า เขา ไอหากินแม่นั่นน่ะ เองก็มีความสุขเลยครับ ถ้าคนแบบประเภทผมนะเขาจะมีความสุขครับ ให้ ของครับผมรู้กันนะมีหลายคนครับที่ทำอย่างผมครับ เขาบอกว่าในบางครั้งความสุขทางใจ ก็หาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับนี่เองก็มีความสุขด้วยครับนี่ก็ถือว่าช่วย สัตว์รวมโลกกันไปโอเคนะครับผมก็จะ เตรียมตัวไปนิคมครับ แล้วก็จะไปรับเมียเมีย ออกลูกครับ วันนี้หมอเขานัดให้เมียออกครับแต่ยังไม่รู้เวลา ผมก็เดินทางมาจากวังน้ำเขียวแล้วครับ มาพี่ไม้นี่ครับ นี่เป็นตะปานะครับนี่ครับป่าจริงๆครับข้างทางนี่ป่ามันสงสารก็ นี่ผมก็เลี้ยงแต่ข้าวเหนียวไว้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ผมมาบ้านป่าผมครับอยู่นิคมนะครับเหลืออีกไม่กี่โลจะถึงแล้วครับผมผมก็เลยให้ ให้หมาสองตัวเนี่ยหนูอีกตัวหนึ่งไปกาเข้ามานู้สงสารก่อนซะเว้ย เออแต่ก็ เป็นไงอิ่มแล้ววะพอแล้วเด้อซ้ำเนี่ย เออประทังชีวิตไป นี่แหละครับคือ บอกว่าเห็นเรามีความสุขอะถ้าใคร ชอบโอ้มีหลายคนโอเคครับความประทับใจ จากผมสายชลคนโก้ครับ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าด้วยพ่อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปกินเด้ออิ่มยัง เดี๋ยว จะเดินทางแล้วอ่าไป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 